สวัสดีครับ วันนี้ผม Mindboy นะครับที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับรถเข้าใหม่หนึ่งคันที่น่าสนใจมากนะครับ เพราะว่าคันนี้เนี่ย เพิ่งเข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยนะ คือเป็นรถที่ลูกค้าของเรานะครับนำมาตีเทิร์นเปลี่ยนคันใหม่กับเรา คันนี้ผมก็เอามาขายในราคาถูกๆเลยนะครับ และที่สำคัญผมให้ สามคำนี้กับรถคันนี้นะครับ สวยเดิมดีนะครับ รู้ประวัติชัดเจน รถสวย ราคาถูกและดีนะครับ วันนี้ผมพามาชมคันนี้เลย เอส ยู วี ยอดนิยมอีกหนึ่งคันนะครับ Honda HR-V หนึ่งจุดแปด อี แอล เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบหก นะครับ ในส่วนของตัว อี แอล เนี่ยก็จะเป็นตัวท็อปแล้วนะครับ มี SUNROOF ให้เรียบร้อย เบาะคนขับปรับไฟฟ้า ออปชั่นเนี่ยถือว่าให้มาเต็มแล้วนะครับ และที่สำคัญคันนี้นะครับ เป็นสีขาวมุก สีขาวมุกยอดนิยมอยู่แล้ว พร้อมสเกิร์ตชุดแต่งรอบคัน ที่ดูแล้วยังไงก็สวยมีเสน่ห์ ดูแล้วแบบมันดูสปอร์ตนะครับ และที่สำคัญนะครับ คันนี้ผมเพิ่งส่งไปเปลี่ยนยางมาให้ สี่เส้น ยางใหม่เลย เปลี่ยนมาให้สี่เส้น เพราะฉะนั้นใครซื้อคันนี้ไปนะครับ ไม่ต้องทำอะไรแล้ว ซื้อไปขับอย่างเดียว มา เดี๋ยวผมพามาชมตัวรถแล้วก็ออปชั่นกันหน่อย ในส่วนของตัวท็อป อี แอล นี้นะครับ ไฟหน้าเนี่ยเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์เนี่ยสองดวงนะครับ Daytime Running Light ไฟเลี้ยว ไฟหรี่ต่างๆเนี่ยอยู่ในดวงเดียวกันหมดเลย จะเป็น Multi Reflector นะครับ ด้านล่างลงมามีไฟตัดหมอกคู่หน้าให้แล้วนะครับ พร้อมกับสเกิร์ตรอบคันที่ผมบอกนะ คือถ้าเดิมๆไม่ได้ใส่สเกิร์ตเนี่ยมันก็จะดูธรรมดานะครับ แต่พอใส่สเกิร์ตตัวนี้เข้าไปเนี่ยที่เป็นสเกิร์ตรอบคันนะครับ มันดูสปอร์ตขึ้นมาเลยนะครับ ดูสวยดูมีเสน่ห์ และพอตัดกับตัวรถที่เป็นสีขาวมุกแล้วเนี่ยบอกเลยว่าสวยลงตัวจริงๆ ใครที่กำลังมองหารถอเนกประสงค์ไว้สักคันนะครับ คันนี้เหมาะแน่นอน สวยมาก และที่สำคัญคันนี้ราคาไม่แพงเดี๋ยวผมแจ้งราคาให้ฟังท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูปียางกันก่อน เดี๋ยวหาว่าโม้เปลี่ยนจริงหรือเปล่า สัปดาห์ที่ ศูนย์เก้า ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ยางใหม่สีเส้นปี ยี่สิบสอง ปีนี้เลยนะ ยางของ Good Ride นะครับ สัปดาห์ เอ่อ สัปดาห์แจ้งไปแล้วนะ หน้ายางนะครับ สองหนึ่งห้าทับห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด ล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้ว เดิมๆจากโรงงานลายทูโทนนะครับ เนี่ย เป็นล้อเดิมๆจากโรงงานเลยรุ่นนี้ให้มา อ่า เนี่ย แล้วนอกจากสเกิร์ตรอบคันแล้วนะครับ คันนี้ตกแต่งมาเยอะพอสมควร เพราะว่าเจ้าของเก่าน่าจะเป็นคนที่ชอบการตกแต่งรถนะ คิ้วกันศาสตร์นะครับ คิ้วกันศาสตร์ทั้งสี่ข้างนะ ประตูทั้งสี่ข้าง แล้วก็ตัวนี้ตัวโครเมียมตัวนี้ เขาติดมาเพื่อกันรอยนะครับ ไม่ให้ตัวเขาเรียกว่าตรงประตูเนี่ยมีรอย ตรงนี้เช่นกันนะครับ เขาเรียกว่าครอบตรง ลูกยาง ลูกยางประตู เพราะว่า Honda เนี่ยถ้ารถหลายๆปีเนี่ย ลูกยางจะชอบเสื่อมนะครับ เสื่อมสภาพแล้วมันก็จะลอกจะเปื่อยออก แต่ตัวนี้เขาติดมาให้ป้องกันไว้ แล้วก็ที่เปิดประตูนะ เห็นไหม กันรอยนิ้วมือนะครับ ตัวนี้ ก็มีมาให้ ตัวนี้โครเมียม แล้วก็สเกิร์ตรอบคัน ถือว่าตกแต่งมาเยอะพอสมควรนะครับ คันนี้ นะ เพราะฉะนั้นใครที่ซื้อคันนี้ไปเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรแล้ว ในส่วนของภายในนะครับ เป็นเบาะหนังสีดำ สวยนะครับ ตัวเบาะเนี่ยไม่มีร่องรอยขาดชำรุดอะไรเลย ไม่ต้องหุ้มใหม่ คือรถเดิมๆนะ อันนี้ แค่ทำความสะอาดนะ ยังไม่ทำอะไร แล้วก็เปลี่ยนยางให้ใหม่สีเส้น นี่คือสภาพแบบเรียลไทม์เลยว่ารถสวยขนาดไหนนะครับ คอนโซลต่างๆ ภายในทุกอย่างดูเรียบร้อยดี อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันบ้างนะครับ นี่ ตัว HR-V ของเขานะครับ เวลาที่เปิดประตูด้านท้ายเนี่ย ปกติที่เปิดจะอยู่ตรงนี้ แต่คันนี้เนี่ยเขาให้มาอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านบนตรงนี้ก็เป็นเอกลักษณ์เป็นดีไซน์ของเขาที่มีให้มา แล้วก็ซันรูฟนะหลังคาแก้ว พร้อมกับครีบฉลามนะครับ เสาอากาศแบบครีบฉลาม นี่เลยครับในส่วนของห้องผู้โดยสารนะครับ ก็เป็นเบาะหนังสีดำเช่นกันมาเดี๋ยวผมนั่งให้ดูเพราะว่า ข้อดีของรถอเนกประสงค์นะครับ รถ เอส ยู วี เนี่ยคือ เหมาะแก่การเดินทางไกลนะครับ เวลาที่เราเนี่ยจะเดินทางไกลหรือไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับ รถแบบนี้เนี่ยจะเหมาะกับการเดินทางไกลมากกว่ารถเก๋งนะครับ หรือรถกระบะ เพราะว่าด้วยสมรรถนะของตัวรถเครื่องยนต์ ออปชั่นอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆเนี่ยจะให้มาเยอะกว่า แล้วก็รถขนาดที่ใหญ่กว่าทำให้นั่งสบายทั้งคนขับทั้งคนนั่งนะครับ คันนี้มีอะไรบ้าง อย่างแรกนะ แผ่นรอง แผ่นรองแขนนะครับ เวลานั่งนะ เราก็จะได้ไม่เหนื่อย ถ้าถ้าไม่มีมันก็จะแบบว่าไม่มีที่วาง ถ้ามีที่วางก็จะสบายนะครับ ช่องใส่ของนะครับเนี่ยช่องเก็บของเวลาเรามีของเอกสารหรือว่าเดินทางไกลซื้อขนมซื้อน้ำเนี่ยเราก็ใส่นี้ได้เลย ช่องวางแก้วนะครับ ช่องวางแก้ว กระจกไฟฟ้า ตัวนี้ก็มีที่วางแก้วให้อีกนะครับ ก็ถือว่าโอเค มีไฟต่างๆให้เนี่ยไฟ หาของหาอะไร ถือว่าโอเคนะครับ นั่ง เวลาเดินทางไกลยาวๆเนี่ยก็ถือว่าไม่เหนื่อย เพราะตัวรถเนี่ยไม่แคบนะเนี่ยไม่แคบนะ ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เข่านี่เหลือเหลือยาวเลย เหลือเพียบนะครับ สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ก็ยังเหลือ หัวนะครับก็ไม่ชน เพราะฉะนั้นนั่งเนี่ยไม่อึดอัดนะครับ นั่งสบาย และนอกจากนี้นะครับ ในส่วนของด้านท้ายเนี่ยสเกิร์ต เอ้ย สปอยเลอร์นะครับ สปอยเลอร์ด้านบนตกแต่งมา แล้วก็สเกิร์ตรอบคันอย่างที่บอก อ่า ตัวนี้ติดโครเมียมมาให้เพิ่มนะครับเนี่ยแถบยาวๆตัวนี้นะ โครเมียม สวยนะครับ ด้านท้ายมีเซ็นเซอร์ให้ สี่ จุดนะครับ ชุดแต่งของคันนี้นะ ของเอ่อส สเกิร์ตตัวนี้เนี่ย น่าจะเรียกว่าสปอร์ตนะครับ สปอร์ต S อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดท้ายให้ดู ในส่วนของด้านท้ายนะครับ รถอเนกประสงค์เนี่ยให้พื้นที่ในการเก็บของเนี่ยมาเยอะพอสมควรอยู่แล้ว และอุปกรณ์ ต่างๆนะครับเนี่ยยางอะไหล่เนี่ยใหม่กิ๊บไม่เคยใช้เลยเนี่ย ไม่เคยแตะพื้นเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยแม่แรงบล็อกขัดล้อต่างๆเนี่ย มีครบเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเดินทางไกลหายห่วง และและมากกว่านั้นนะ เราสามารถที่จะ พับเบาะด้านหลังในกรณีที่ เราเดินทางแค่สองคนนะครับ เดินทางต่างจังหวัด ด้านหลังใช้เก็บของได้เยอะนะ เราต้องการบรรทุกของเพิ่มขนของเยอะๆเนี่ย อันนี้สบายย้ายบงย้ายบ้านนะ เอาขึ้นไปเลยสินะ และสำหรับสาย camp car นะ ที่เขากำลังนิยมกันช่วงนี้ ขับรถไปเที่ยว เที่ยวเขาใหญ่ เที่ยวเขื่อน เที่ยวสันเขื่อนอะไรก็นะครับ เราก็สามารถพับเบาะแล้วก็เอาหมอนกับผ้าห่มเนี่ยมาวางนอนได้เลย นะครับ นี่คือข้อดีของรถ เอส ยู วี กว้างยาว แล้วก็เวลาพับเบาะเนี่ยเรียบยาวเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวทีนี้เรามาดูในส่วนของออปชันภายใน เลขไมล์แล้วเดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องและจะแจ้งราคาคันนี้กัน นี่นะครับเบาะปรับไฟฟ้านะครับ อ่ะ ในส่วนของตัวนี้เป็น push start แล้วนะครับ กดปุ่ม push start ก็ start ติดเลยนะ กุญแจเป็นกุญแจรีโมท โอเค ในส่วนของออปชันที่เขาให้มานะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ มี Paddle Shift นะ เพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสาย Cruise Control แล้วก็ ตั้งค่าหน้าปัดนะครับ จากพวงมาลัยได้เลย ตัวนี้ก็โอเคนะ แล้วก็ในส่วนของจอนะครับ จอดิจิตอลตรงกลางนะครับ มีโหมดอะไรบ้างนะครับ Media นะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี AirPods เอ ยู เอ็กซ์ Bluetooth มีให้ครบเลย เชื่อมต่อโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ยังมีกล้องถอยนี่ กล้องถอยพร้อมเส้นกะระยะนะครับ มีมาให้แล้วในส่วนของตัวนี้นะ เปลี่ยนมุมมองได้หลายมุมมองด้วย ในส่วนของ แอร์นะครับ แอร์เป็น แอร์ดิจิตอลแล้วนะครับ แอร์ออโต้ กดเปลี่ยนปรับอุณหภูมิ ปรับแรงพัดลมได้เลยนะ นี่ off on auto เกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติเช่นกันนะครับ ขับขี่ง่ายขับขี่สบาย เบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ เบรกโฮนะครับ มีมาให้แล้ว อุปกรณ์อำนวยความสะดวก ทีนี้ อีกหนึ่งอย่างนะครับ ห้องเครื่องลืมเลขไมล์นะ เลขไมล์คันนี้นะครับ อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันสองร้อยสามสิบ กิโลเมตรนะ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันสองร้อยสามสิบ กิโลเมตร คันนี้ก็ถือว่าใช้งานมาพอสมควร แต่ว่า อย่างที่ผมพาชมนะ ตัวรถสภาพต่างๆ คือ เจ้าของเก่าดูแลรักษาดี และที่สำคัญรถเดิมนะครับ โครงสร้างรถเนี่ยเดิม ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมแน่นอน มาผมพามาชมกัน นี่ครับ เปิดขึ้นมาก็ จะพบกับห้องเครื่องยนต์ เบนซิน สี่ สูบขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตร คันนี้นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดแปด ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้า ตัวนี้บอกเลยว่าพอเพียงแน่นอนในการไม่ว่าจะขับขี่ในเมือง เดินทางไกล ขนของย้ายบ้านไปเที่ยวแคมปิ้ง พอเพียงอยู่แล้วนะครับ อ่ะ เรามาดูในส่วนของความเดิมนะครับ อย่างแรกน็อตเนี่ยไม่เคยมีรอยขัน ไม่เคยมีรอยขยับเลยนะ รถปี สองพันสิบหก ผ่านไป หก ปีแล้ว ไมล์แสนหกนะ นี่ ห้องเครื่องต่างๆนะครับ เม็ดอาร์คเนี่ย เม็ดอาร์คคานหน้า น็อตคานหน้า ไม่เคยมีรอยขันนะครับ เดิมๆหมดเลย นี่คือความสวยของตัวรถนะครับ ซับในเนี่ย เม็ดอาร์ค สติ๊กเกอร์ฝากระโปรงนะครับ แผ่นกันความร้อน สติ๊กเกอร์มอก อยู่ครบหมดนะครับ นี่ จุดแต้มสีต่างๆนะครับ นี่ จุดแต้มสีตามห้องเครื่องนะครับ สีเหลือง สีเขียว สีชมพูเนี่ย อยู่ครบ เพราะฉะนั้นคันนี้บอกเลยว่ารถสวยเดิม อย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปนะครับว่าสวยเดิมดี เพิ่มเติมอีกนิด ราคาคุ้มค่าถูกมาก คันนี้นะครับ ผมสาธยายความสวยไปให้หมดแล้วแหละว่ารถมันสวยมันดียังไงนะครับ เหลือราคานะครับ คันนี้บอกเลยว่าราคาสุดคุ้มค่า ผมขายเพียงแค่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคานี้คุ้มค่ามาก ได้ตัวท็อป ได้สีขาว ได้ชุดแต่งรอบคัน ใครที่กำลังหาอยู่ ห้ามพลาดเลยนะ คันนี้ มาก่อนเลือกก่อนเท่านั้นนะครับ เพราะว่าผมมีคันเดียวนะ แล้วก็ถ้าจะหา ราคาแบบนี้รุ่นแบบนี้เข้ามาอีกก็คงต้องรอสักพักเลยนะครับ ไม่ไม่มีเข้ามาบ่อยๆนะในราคาแบบนี้สภาพแบบนี้ สำหรับวันนี้ใครที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม หก เก้า สาม ศูนย์ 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 หรือ LINE ID Mindboy ศูนย์ ห้า สาม นะครับ คันนี้บอกเลยว่าได้สีขาวมุกนะ ได้ตัวท็อป ใครสนใจติดต่อมาสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube ของเรานะครับ รถมือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ